สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สี่ ปี หกสาม นะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงนิดๆ เจ็ดโมงนิดๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมถ่ายคลิปบรรยากาศสดชื่นสดชื่นของต้นพันธุ์ทุเรียนรุ่นโปรโมชั่น หนึ่งพัน บาทจากราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาทให้ทุกท่านดูนะ เหตุผลว่าวันนี้ผมมาไลฟ์เช้าไม่มีอะไรหรอกครับเพราะว่า เดี๋ยววันนี้เรามีขึ้นศาลนะครับขึ้นศาลหมายความขึ้นศาลให้เจ้าที่นะครับ ที่แปลงสาขานี้นะครับก็เลยเดี๋ยว มาถ่ายคลิปวีดีโอให้ทุกท่านดูนิดนึงนะดูกันนิดนึงนะครับสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจกิ่งพันธุ์ทุเรียนโปรโมชั่นรุ่นนี้นะ ก็มีรองรังกับเพื่อนสมาชิกที่สนใจนะครับมีรองรังกับเพื่อนสมาชิกที่สนใจอยู่ทั่วประเทศอย่างนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่า มีผู้ไว้วางใจเยอะมากไว้วางใจเยอะมากนะครับ วันนี้ก็เลยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอชัดๆอีกดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ก็จะพยายามจัดส่งนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เลี้ยงอยู่นะครับเลี้ยงอยู่ด้านในต้องบอกว่าผมพาเดินดูออกนอกนิดนึงเนาะ ด้านนอกนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมในการขึ้นศาลนะครับขึ้นศาลตรงนี้นะครับช่วงเช้า นี่นะครับ ในตรงกลางสวนของแปลงทุเรียนเลยนะครับ เดี๋ยวจะมี ขึ้นศาลพระภูมินะครับศาลพระภูมิตรงนู้นเนาะ ก็ เลยมาอัดคลิปวิดีโอนี้ตอนช่วงเช้าได้นะครับ นี่นะมีหลายต้นมากมีหลายต้นมากเนี่ยมีหลายต้นมากนะครับใครที่สนใจนะครับผมบอกได้เลยว่า คุณต้องรีบแล้วล่ะคุณต้องรีบแล้วล่ะนะสวยๆแบบนี้เนาะ นะครับสวยๆแบบนี้เนาะ ก็ สั้นๆนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้า นะครับเบอร์ป้าตุ้ยเนาะ เบอร์ป้าตุ้ยนะครับ หรือสอบถามมาได้ที่ ไลน์ at sign K I N G P A N D U R I A N นะครับมาจากว่า at sign กิ่งพันธุ์durian หรือว่า King พันธุ์durian แล้วแต่นะครับ สอบถามเราได้นะครับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณที่ดูคลิปสั้นๆในช่วงเช้าของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะบันทึกภาพหรือไลฟ์ให้ทุกท่านดูนะครับเป็นกิจกรรมภายในสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ แต่ครั้งนี้ ใครสนใจรุ่นนี้หมอนทอง โปรโมชั่นจากราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาทเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทรุ่นขยายเวลานะครับ สวัสดีครับทุกท่าน ให้ดูไปแบบนี้ครับ สวัสดีครับ